Erstmal dies einfach nur provisorisch, nur da.
ใส่ไม่ได้รู้นะ ใส่ไม่ได้รู้ก่อน
Dani, du auch.
เออรู้นั่นแหละ
Ja, muss
ยางนั่นแหละ
Und drücken.
ยาง
ใส่ให้ถูกรูนะคะพี่ขา ใส่ให้ถูกรู ใส่ไว้แค่ในนี้ก่อน เอาไว้ก่อน
มึงก็บอกรู้
เออ
ไอ้หมอแม่นไอ้หมอแม่นอีครับน้องนี่รู้
รู้เอาโมเมนต์โมเมนต์ เออ ใส่แค่รูไว้นั่นไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมี อันนั้นมา มีคนบอกว่านอนละเมอนะคะ พอดีเต็นท์ข้างๆเป็นหนุ่มทั้งนั้นเลย ระวังนะเนี่ย คืนนี้นะ ระวังละเมอไปหาหนุ่มนะ ไม่เอากลับคืนมานะ ปล่อยไปเลย
อย่า อย่าทำ
กางเต็นท์เสร็จเราก็กินข้าวเที่ยงนะคะ แซ่บบ่จ้า
โอ้เผ็ดว่ะ
แซ่บบ่จ้า
อร่อย
เผ็ดเหรอ ป้าทำให้เผ็ดแล้วนะ
เผ็ดอยู่ แต่ว่าฉันอร่อยสำหรับฉัน มันกินได้อยู่แต่มันเผ็ด
โอ้พี่ฮอนก็เผ็ดทุกครั้งแหละ แกก็กินหมดทุกครั้งอะ
แกก็พูดไปงั้นแหละ
ไม่พูดหรอกมันเผ็ดจริง
โอ้ยบรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นวิวรอบๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปูก็พาทุกคนมาแคมปิ้งอีกแล้วนะ ช่วงนี้ปูก็จะแคมปิ้งบ่อยนะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่ Österreich อีกแล้วที่จริงอ่ะ ตามแผนแล้วอ่ะปูจะมากางเต็นท์แถว see เนาะ แถวทะเลสาบอะนะ แต่ว่ามันเต็มทุกที่เลยปูหาแคมปิ้งอะประมาณ 4-5 แคมปิ้งแล้วเต็มทุกที่เลยก็มีที่เนี้ยมันไม่ค่อยสวย แต่ว่ามันก็มีที่นอนสำหรับคืนนี้เนาะ ตอนนี้เรามาเที่ยวปราสาทนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเราก็ มาหาที่เที่ยวกันเนาะ ตรงนี้มันเป็นปราสาทเก่าอะแต่ปูไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวปูจะเขียนชื่อไว้ตรงข้างล่างเนาะ สวยดีเหมือนกันนะ ดูที่ข้างหลังมันเป็นวิวนะ โอ้ย นี่ไง โอ้ย บรรยากาศดีมากเลย มีวิวภูเขาข้างหลังด้วย
Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space.
ถ่าย
ชอบไปไอ้คุกแวก
ไม่ตอนแรกวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาปีนเขาขนาดนี้นะ คือตอนนี้เดินขึ้นเขากันอยู่นะคะ
คุกแวก
หน้าดำหน้าแดง
คุกแวก
มีคนบ่นคือคนนี้
คือคุกแวก
บอกว่ายกขาจะไม่ขึ้นแล้ว
คุกเอ้ยนี่มันเอาแต่นี่ว่าเห็ด
เนี่ย ถ้าหาเห็ดอะได้
คุกแวก
ถ้าหาเห็ดอะได้
รู้จักคุ
เดินเท่าไหร่ก็ได้
กแวกไหมพี่ ไม่ใช่คุดเวกนะคุกแวก
ขี้ นู่น มีแต่ขี้วัว นี่ นู่น
ทุกคนไม่พูดมีฉันพูดคนเดียวฉันอ้าปากทำปากแล้วตรงเนี้ยคุกว่า พูดคุกว่า
เขาบอกว่าอีก10 นาทีจากนี่ไปอ่ะ
มันยังต่อรองอีก15ต่างหาก
10 นาทีเอง จิบจิบ จิบจิบ โอ้ย หอบหอบหอบ โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ให้ดูนู่นนะคะ อ่ะตบมือให้พี่ไลหน่อยเย้ พี่ไลเก่งมากเย้เย้เย้ โอ้ ดูก้อนเมฆนะคะเพื่อนๆ อุ้ยลอยอยู่บนยอดเขาดูสิ สวยจัง
นะ
นี่
จะขี้
เดินไปค่ะเดินไป เดี๋ยวเราจะเดินไปเซนะคะไปทะเลสาบข้างบนยอดเขานะ เดินไปอีก10 นาทีเขาบอกเดิน10 มา10 นาที3 รอบแล้วเจอคนอื่นที่เดินมาระหว่างทางอ่ะถามเขาว่าถ้าเดินจากเนี้ยไปถึงทะเลสาบเนี่ยใช้เวลานานไหมเขาบอกว่า10 นาทีเอาเดินเดินมา10 นาทีก็แล้ว20 นาทีก็แล้วเอาเจอคนแก่อีก2 คน ก็ถามเขา ว่าไปอีกเซอีกไกลไหมเขาก็บอกอีก10 นาทีโดนเด็กน้อยหลอกนะคะโดนเด็กน้อยหลอก10 นาที10 นาทีโอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีรถไฟขึ้นมานะเดี๋ยวปูให้ดูนะคะ รถไฟมาแล้ว เร็วๆวิ่ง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 เดี๋ยวไม่เห็นมันวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะดูนะดูโอมานะโอมา ให้ดู
จะพูดอะไรไม่ได้ยินนะ คิดว่ากูนี่เหนื่อยขนาดไหนอ้าปากง่ายง่ายกูได้ยินหมดเลยนะบ่นตลอดทางเลย
บนตลอดทาง
โอมาโอมา
โอมาโอมา
10 นาทีอีก10 นาทีขึ้นไปอีกแล้วก็บอกเอาเลี้ยวซ้าย10 นาทีขึ้น
ขึ้นไปข้างบนอะ
มันต้องขึ้นทางโน้น นี่
เฮ้ยตรงไหมเนี่ย
มันจะข้ามรั้วขึ้นไปไงสองคนนั่นน่ะ
All this endless space.
แทนที่เขาจะไปหนุ่มก็ขึ้นทางนู้นหนุ่ม
เอานี่แหละทางลัดทางลัด
But still I see you, sweet escape, a lovely start.
กูรู้นะไอ้ผมถ่ายเข้าไป
Letting go's the hardest part.
ไอ้กู ถ่ายเข้าไป
Swimming in this deep,
ใสใส
deep blue.
โอ้ย
น้ำใสมากเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมาย นี่นะคะ
อันก็ตาย
ดูหมอกมันลอยอยู่ข้างบนเลยพี่
แต่วิวสวย
แต่วิวสวยไง
หมอกมันลอยอยู่ข้างบนเลย
แค่นี้ เอากระโดดอาบไปเห็นแล้วก็กระโดดด้วย
ก็ไม่ให้เข้า
น้ำใส
อุ้ยน้ำใสมาก
คือมันลึกไงคิดว่าลึกไง
เออลึกลึก น้ำใสมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดู
ไปดูฝั่ง
โอ้ยแต่วิวสวย
ท้องจริงออกไปตั้งกิโลหนึ่งอะ
ทำไมเดินจนหน้าท้องยิ่งแฟบ
ใช่
ตดแม่งออกเป็นลมกูออกตด
เลยเหรอ
นี่
เป็นสายเลย
ลม
ตดเป็นลมเลยอ่ะยืนตดอยู่เลย
ตก
แล้วตดแกทีไรนี่เดินมาพอดีทุกทีเลย
ไม่พอดีเดือนนี้เดินเข้าไปเสร็จกูขึ้นมา
ไอ้นี่ตดเสียงโคตรดังเลย
ป้าดแบบ
ปั๊บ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 กูบอกโอ้โหเสียง
มีดอกไม้มีดอกไม้เนี่ย
เหมือนประทัดเลยนี่ตดอ่ะของฉันมันดังแค่ค่อยนะปื๊ดอันนี้ตับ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  ใช่ไหม
ตอนแรกคัดเข็มขัดแบบแน่นมากตอนที่ไปแล้วต้องตื่นเสื้อครึ่งแล้ว
ปับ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 เลย
ไม่มันตอนมันก้าวขึ้นอ่ะมันเหมือนจะไปทั้งแบบไม่ไหวอ่ะ
ไปทั้งขาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ยอมรับอยู่ถ้ามัน
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun?
แต่นี่มันเดินทางเรื่องนี้สบายนะสวยนะเราให้มันเหนื่อยๆแล้วก็มันเดินสบาย
Should I work against the flow?
มีดนตรี คอด้วยนะคะ
Ocean so endless,
โอ้ยกินมีเส้น
our moments miles
รีแลกซ์สุดๆ คุณชายสองคนนะคะ relax มาก ส่วนผู้หญิงล่ะคะ นี่ ผู้หญิง
Falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
คือต้องเดินถอยหลังนะคะ ป้องกันเข่าจะพัง
Hold my breath, looking up.
ดูสองคน นู้น
Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse
ดู
of what was you
เขาทำอะไรกันนะโอ้ยวีโกรส
เราเป็นคนชอบ
โอ้ยตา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 ยโอ้ย
โอ้ยใคร
เนื้อ
ใครก็เราตะลึง
อือหือ
เห็นไหมเห็น
ครัวคุณต๋อย
นี่เห็นชิ้นหมูยัง มาดู
อันนี้คือครัวคุณต๋อยค่ะ
ต้องดู มาดูเต็มกระทะเลยกระทะใหญ่
อันนี้ถ้ามีย่าลงไปด้วยนี่แสดงว่า
ครัวคุณฮอน
ไม่ไม่มี
มีคน
นี่ลายนี้ตาดี
เพื่อคุณฮอน
ถ้าเราหันนะไม่ได้ นี่ไงเตาแก๊สเขาก็วาง
ดูหน้าในการคนนี่คือไร้อารมณ์มาก
ไม่ใช่มันมีรถมาจอดหลังเต็นท์ฉันฉันรู้มันทำร้าย
หน้ามันแบบ
อย่าชนเต็นท์กูใหม่กูนะ
กูเพิ่งซื้อนะเว้ย
หัวฉันฆ่าเอาเลย
เออ นี่เพิ่งซื้อนะเว้ย เต็นท์ใหม่นะ
อยากมาสักใกล้
เต็นท์ใหม่นะเนี่ย โอ้โห800 ยูโร
เท่าไหร่นะ
ป๊าด800 ยูโร
ป้าที่โถ
แล้ว ไอ้หมูเสร็จใช่ไหม
กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วนะคะ
กับข้าวครับกับข้าว
กับข้าวครับกับข้าว
ผักไอ้ผมใส่อะไรไว้นะ
เฮ้อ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 ยำ
ยำหมูยอ
สีสันอย่างนี้นี่แซ่บ
ยำหมูยอเจ๊ปูนะ
เผ็ดนะคะ
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บนะคะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยแหละ
กินไม่พูดนะจานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รอหมูด้วยนะคะ นั่นอันนั้นฝ่ายทอดหมูค่ะ
อุ้ยลมลมลม
โอ้นี่ทำอะไรกันนี่